วิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของตัว iCloud Plus ของ Apple แล้วก็ตัวของ Google Storage นะครับ ก็คือฝั่งของ Google ก็จะเป็น Google One นะครับ มันมีประเด็นอยู่ก็คือว่า สองตัวเนี้ยมันก็ service คล้ายๆกันบริการให้บริการในเรื่องของ Cloud Storage แต่ทีเนี้ย เราในฐานะที่เป็น User หรือว่าเป็น Customer เนี่ย เราจะเลือกใช้ฝั่งไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้มาคุยกัน จะมีประเด็นหลักๆอยู่สองเรื่องก็คือเรื่องของตัว price ราคานะครับ แล้วก็เรื่องของตัว user experience หรือว่าประสบการณ์การใช้งานก็อย่างหลังเนี่ยตัว price เนี่ยก็คือราคามันก็เท่าๆกันนะครับ มันจะแตกต่างกันก็คือว่าตัวของเอ่อ Apple เนี่ยมันจะเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาท หรือว่าประมาณหนึ่งเหรียญนะครับ สามสิบห้า บาทจะได้ตัวของ ห้าสิบ จิกมาแล้วก็กระโดดไปที่ สองร้อย จิกเลยก็คือ เก้าสิบเก้า บาท ตัวของ Google Storage เนี่ยหรือว่า Cloud Service ของ Google เนี่ยมันเริ่มต้นที่ เจ็ดสิบ บาทนะครับ เจ็ดสิบ บาทก็คือได้ที่ หนึ่งร้อย จิก แล้วก็ สองร้อย จิกก็คือ เก้าสิบเก้า บาทเท่ากันนะครับ แล้วก็หนึ่งเทระหนึ่งเทราไบต์ สองเทราไบต์ก็ราคาเท่ากันนะครับ เรื่องราคาเนี่ยมันเท่ากัน แต่ว่าเรื่องของ experience ในการใช้งานเนี่ยมันแตกต่างกัน ก็คือว่าตัวของถ้าเป็นฝั่งของ Apple เนี่ย privacy หรือว่าในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยผมบอกตามตรงว่ามันค่อนข้างที่จะสูงกว่าฝั่งของ Google นะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าคุณใช้ตัวของ iPhone iPad แล้วก็ตัวของ Mac เนี่ย ก็คือใช้เป็นเหมือนกับว่า Ecosystem ของ Apple อยู่แล้วเนี่ยก็คือ มันก็จะใช้งานง่ายนะครับ เรื่องของตัว iCloud เนี่ยมันจะใช้งานง่าย แต่ว่าตัว ของ iCloud Plus ของ Apple เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณใช้ตัวของอุปกรณ์อื่น อย่างเช่นเป็นของ Android อย่างเงี้ย หรือว่าเป็นตัวของ พี ซี อย่างเงี้ย อันเนี้ยคือเวลาใช้งานเนี่ยมันจะใช้งานยากขึ้นมาเลย เพราะว่าหนึ่ง ถ้าเป็น สมมติในคอมใน Windows ใช่ไหมใน Windows เนี่ยก็คือจะมีตัวของ iCloud Photo มาให้เหมือนกัน แล้วก็มีตัวของ iCloud Drive ของ Apple นะครับนี่ผมพูดถึงตัวของ Apple ก่อน คือเขาจะมีโปรแกรมให้เราติดตั้งเหมือนกัน แต่ว่าการใช้งานเนี่ยมันจะ ไม่เหมือนของ Mac อ่ะ คือบางทีเราอัปโหลดไฟล์ขึ้นไปเนี่ยมันอัปโหลดไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวของ Google เนี่ย ของ Google ก็คือมันสามารถอัปโหลดได้ทุกไฟล์ แล้วก็รองรับได้ของทุกอุปกรณ์ แต่ว่าในเรื่องของเอ่อความปลอดภัยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สูงเท่ากับของ Apple มากนักนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเป็นตัวของ Apple เนี่ยคือมันดีแหละ ถ้าเกิดว่าคุณใช้ Ecosystem ของเขานะครับ ก็คือใช้ iPhone iPad Mac ด้วยกันอย่างเงี้ย คือแล้วพื้นที่มันไม่พอเนี่ย คือคุณสามารถซื้อ iCloud นะครับ แล้วก็ ใช้งานได้เลย คือทุกอย่างมันจะ sync หากันหมดนะครับ ข้อมูลทุกอย่างมันจะ sync ไปที่ iPhone iPad sync ไป Mac คือมันจะครบวงจรของมันอ่ะ คือมันจะ seamless มากๆนะครับ มันไล่รอยต่อเลยนะครับ ซึ่งตัว iCloud เนี่ยจริงๆแล้วปกติแล้วมันก็มีมาให้อยู่แล้วนะครับ ก็คือมันเริ่มต้นที่ห้าจิกนะครับ ก็คือคุณสมัคร Apple ไอ ดี เนี่ย คุณจะได้ฟรีๆไปเลยห้าจิกนะครับ แล้วก็ตัวของ Google เนี่ย Google Storage เนี่ย ก็คือถ้าเกิดว่าคุณสมัครตัวของ Google เนี่ย คุณก็ได้ฟรีไปเลย สิบห้าจิก ทีนี้ตัวของ Google เนี่ย มันจะแตกต่างกันก็คือว่า ตัวของ Google มันจะเป็นทำให้การใช้งานเนี่ยมันหลากหลายมากกว่า มันเหมาะกับการที่ว่าคุณจะแชร์ไฟล์ให้เพื่อนอะไรเงี้ย หรือว่า คือคุณไม่ได้ใช้งานแค่คุณคนเดียวอะถ้าเกิดว่าคุณใช้งานแค่คุณคนเดียว ตัวของ Apple เนี่ยมันจะดีกว่า มันจะดีมากนะครับ แต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้งานหลายคน ก็คือใช้งานในองค์กรของคุณอะไรเงี้ย ตัวของ Google Storage เนี่ยมันจะตอบโจทย์มากกว่านะครับ ก็คือว่าเวลาใช้งานเนี่ยมันคือสามารถทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงไฟล์ตรงนี้ได้ เหมือนคุณแค่แชร์ลิงก์เข้าไป จริงๆแล้วตัวของ Apple มันก็แชร์ลิงก์ได้ แต่ว่าคนที่ไม่มีตัวของ iCloud หรือไม่มีอุปกรณ์ที่เป็นของ Apple เนี่ยมันจะใช้งานลำบากมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้เป็นตัวของ Google Drive อย่างเงี้ยแล้วคุณแชร์ลิงก์ไปให้เพื่อนอย่างเงี้ย คือเพื่อนคุณสามารถ access เข้าถึงไฟล์ตรงนั้นได้เลย ซึ่งมันง่ายมากนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวของ กระดานชนวนของเรานะครับ หลักๆเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้สองตัวนะครับ ก็คือมันจะมีตัวของ Apple iCloud ใช่ไหม iCloud แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือจะเป็นของตัว Google นะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวของ Cloud Service Provider เนี่ยมันมีอยู่หลายเจ้ามากนะครับ จะมีของ Apple ก็มีของ Google ก็มีของ Dropbox ก็มี หรือว่าจะเป็นของ Microsoft ก็คือ Microsoft OneDrive อันนั้นก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ที่คนนิยมใช้กันมากๆเนี่ยคือมีอยู่แค่สองตัว ก็คือ ตัวของ iCloud ฝั่งของ Apple แล้วก็ตัวของ Google หลักๆก็ใช้กันอยู่สองเจ้า แต่เจ้าอื่นก็มีคนใช้นะ พวก Dropbox หรือว่า พวก Microsoft OneDrive อะไรอย่างนี้ก็มีคนใช้นะครับ ทีนี้ตัวของ price ราคาเนี่ยมันเท่ากัน มันเริ่มอ่าถ้าเป็น iCloud ของ Apple มันเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาท สามสิบห้า บาท แต่ถ้าเกิดเป็นของราคา ราคาในฝั่งของ Google เนี่ย มันเริ่มต้นที่ เจ็ดสิบ บาท เจ็ดสิบ บาท คือมันอันนี้ถ้าเป็นของ Apple มันได้ที่เอ่อห้าสิบจิก ฝั่งของ Google เนี่ย เจ็ดสิบ บาท มันได้ที่ หนึ่งร้อยจิก นี่เรื่องราคา ทีนี้เรื่องของการใช้งานที่สมมติว่าคุณใช้ cross ระบบอ่ะ หมายถึงว่า คุณใช้ข้ามระบบข้ามแพลตฟอร์ม อย่างเช่น คุณมี iPad แล้วคุณก็มีโทรศัพท์เป็นของ Android อย่างเงี้ย ฝั่งของ Google มันจะได้เปรียบกว่า ก็คือ คนเข้าถึงได้มากกว่า หมายถึงว่ามันใช้งานง่ายกว่า ในการที่เราจะใช้งานข้ามระบบ แต่ตัวของ iCloud ของ Apple ก็คือเหมาะกับที่คุณใช้แบบ stand alone มากกว่าหมายถึงว่าคุณใช้แค่ตัวคุณคนเดียวอะไรเงี้ยหรือว่าคุณใช้แค่ตัวของของอุปกรณ์ Apple อย่างเดียวเนี้ยมันจะตอบโจทย์มากกว่า อันนี้ก็คือของ iCloud นะครับก็คือ stand alone แล้วก็ตัวของ Google ก็คือ Universal นะครับ ก็คือมันสามารถใช้งานได้หลากหลายนั่นเอง ทีนี้เรื่องของประเด็นเรื่องของต่อมาคือเรื่องของ privacy นะครับ privacy เนี่ยก็คือฝั่งของ iCloud Apple เนี่ยผมให้ไปเลย High นะครับ คือ privacy ของเขามันสูงมาก ทีนี้มาดูฝั่งของ Google ก็มี privacy เหมือนกัน แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้สูงเท่าของ Apple นะครับ ก็อยู่ในระดับที่ผมให้ประมาณเป็น medium แล้วกันนะครับ โอเค medium นะครับ ก็คือประมาณกลางๆนะครับ ไม่ได้สูงมาก แล้วก็มันอยู่ในเกณฑ์ที่ว่ามันปลอดภัยมันใช้งานได้ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้สูงเท่ากับตัวของ Apple นะครับประเด็นถัดมาก็คือเรื่องของตัวที่ว่า อันนี้เป็นการแชร์จากประสบการณ์ที่ผมใช้งานมานะ ซึ่งปัจจุบันเนี้ยคือผมก็ใช้งานอยู่ทั้งสองเจ้านะครับ ทั้งของ Apple เองแล้วก็ตัวของ Google Storage นะครับ ก็อันนี้เป็น ประสบการณ์ส่วนตัวที่ผมใช้แล้วก็นำมาแชร์ให้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ผมก็ยังใช้งานสองเจ้านี้อยู่ คือใช้ควบคู่กันแหละนะครับ จริงๆใช้แค่ของตัว iCloud อย่างเดียวก็ได้ แต่ทีนี้มันมีประเด็นอยู่นะครับ เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟัง อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของตัว iCloud Storage นะครับ ก็จะ คร่าวๆเนี่ยมันจะประมาณนี้แหละนะครับ ก็คือผม compare ให้ละก็คือตัวของ iCloud ของ Apple มันเริ่มต้นที่ สามสิบห้า ของ Google เริ่มต้นที่ เจ็ดสิบ บาทนะครับ ได้พื้นที่ไม่เท่ากันนะครับ พื้นที่เริ่มเริ่มต้นนะ แต่ว่าตัวราคาจริงๆเนี่ยมันก็เท่ากันแหละนะครับ เรื่องทีนี้มาดูเรื่องของตัว upload speed upload speed download speed นะครับ ก็คือการที่เราอัพไฟล์ขึ้นไปแล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์ลงมาเนี่ยมันความไวมัน ไวเท่ากันไหม จริงๆแล้วมันก็ความเร็วมันก็พอๆกันเทียบเท่ากัน ส่วนตัวนะครับ แนะนำถ้าเกิดว่า สรุปเลยนะ ก็คือถ้า คุณใช้ของ Apple อย่างเดียว พวก iPhone iPad Mac เหมือนเป็น ecosystem ของ Apple เนี่ย คุณก็ใช้ตัวของ iCloud ของ Apple นะครับ จะสะดวกกว่า แต่ว่าถ้าเกิดว่า คุณใช้ตัวของ อย่างเช่นโทรศัพท์เป็น Android แล้วก็ใช้ iPad ควบคู่กันอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้ พี ซี เป็น Windows อย่างเงี้ย อันนี้ก็คือผมแนะนำให้ใช้ตัวของ Google Storage ดีกว่านะครับ ก็คือ Google มันจะ มันยืดหยุ่นมากกว่า อันนี้ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้ามาคุยกันเรื่องของตัว iCloud Photo แล้วก็ ตัวของ Google Photo นะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บาย